สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณภาพจากกลุ่มเรารักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และภาพจากเฟซบุ๊กส่วนตัวของคุณโน้ตลำปางนะคะ ภาพที่เห็นจะเป็นภาพของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี มาไหว้พระที่วัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นการส่วนตัว เนื่องจากชุดที่เจ้าคุณพระสวมใส่มาในวันนี้ เป็นชุดสบายๆนะคะ สำหรับวัดพระธาตุแช่แห้งเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเต่า ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียง ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ 3 กิโลเมตร ทั้งนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เคยเดินทางไปบำเพ็ญกุศลในการถวายเทียน พระไตรและสังฆทานพระราชทาน ณ วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563